ลายที่ถักตัวนี้จะเป็นตัวกลมนะคะ จะใช้สองตัว ตัวหนึ่งจะอยู่ด้านหน้า ตัวหนึ่งอยู่ด้านหลัง เวลาเราประกบลงไปบนแม่แบบนะ เราต้องคว่ำหน้าลง สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะสาธิตวิธีการถักตัวกลมตัวนี้ เป็นชิ้นงานที่เราจะเอามาตกแต่งมุมของเสื้อ Irish Crochet MI ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ลายนี้จะมีการถักอยู่สองแบบ แบบแรกจะเป็นตัวกลม แบบที่สองจะเป็นตัวงอ เรามาดูวิธีถักตัวกลมตัวนี้ก่อน ไหมที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นเส้นขนาดเบอร์ยี่สิบ หัวเข็มที่ใช้คือ หนึ่งจุดห้า มิลค่ะ ส่วนดอกที่คุณเห็นตรงนี้ คลิปมีลงไว้แล้วนะคะ รหัสคลิปคือ ไอ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ เป็นการถักสีเดียว แล้วไหมที่ใช้ตรงนี้ก็เป็นเส้นขนาดเบอร์ยี่สิบเหมือนกัน เราจะเอาแต่งมุมเสื้อนะคะ จะเริ่มประกอบเป็นตัวเสื้อแล้ว ชุดที่หนึ่งค่ะ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เรามาดูวิธีถักตัวนี้ค่ะ ตัวกลม ถักตรงนี้เป็นเส้นขนาดเบอร์ยี่สิบนะคะ หัวเข็ม หนึ่งจุดห้า เราจะเริ่มเหมือนกับตอนที่เราทำดอกไม้ พันรอบนิ้วชี้ แปดรอบเหมือนกันค่ะ พอได้ครบแปดรอบ จำนวนของหลักที่ใช้เราใช้แค่ยี่สิบนะ ดึงห่วงเข้ามา เอาหัวเข็ม ตวัดไหมเข้ามาในห่วง แล้วดึงออกมา ถัก single crochet วนรอบยี่สิบหลัก ถ้าเราใช้ไหมเส้นเล็กกว่านี้ ตัวกลมตัวนี้ก็จะเล็กลงค่ะ ตรงนี้ใช้เส้นขนาดเบอร์ยี่สิบสี่นะคะ ตัวที่เก้า ตัวที่สิบ ถ้าเราจะถักทั้งหมดยี่สิบตัว พอเราถักซิงเกิลเข้าไปทั้งหมดสิบตัวเสร็จแล้วนะคะ มันจะถึงครึ่งหนึ่งพอดี อีกครึ่งหนึ่งก็ถักสิบตัว ตัวที่เจ็ด แปด ตัวที่เก้า ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่สิบ พอครบสิบตัวแล้วนะคะ เชื่อมต่อเป็นวงกลม ลายนี้เราก็สามารถเอาไปตกแต่งได้ ในช่องที่มันเป็นช่องว่างๆ เราจะขึ้นแถวที่หนึ่ง โซ่ห้า ข้ามสองหลัก หนึ่ง สอง ลงหลักที่สาม ถักซิงเกิล โซ่สาม พันหัวเข็ม ข้ามหนึ่งช่อง ถัก half double crochet โซ่สาม พันหัวเข็ม ข้ามหนึ่งช่อง ถัก double crochet ข้างบนเป็นโซ่สามนะคะ พอโซ่สามเสร็จแล้วข้ามหนึ่ง half double crochet โซ่ห้า ดึง C ผ่าน งานออกมาจะเป็นแบบนี้สำหรับแถวที่สอง มันจะเหลือช่องเว้นตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะถักแถวที่สามตัดไหมเส้นนี้ พอตัดไหมเสร็จแล้วนะ งานมันจะถักหมุนกลับ โซ่หนึ่งหมุนกลับ เริ่มโดยการที่ถักซิงเกิล ถัก half double แล้วเราก็ถัก double crochet ลงไป สามตัว ลงไปตั้งด้านบนของ double crochet หนึ่งตัว แล้วในช่องโซ่ที่เป็นโซ่สาม เราถัก double crochet ลงไป สี่ตัว ตรงมุมหนึ่งตัว ในช่องโซ่นะคะ ถัก double crochet สี่ตัว จำนวนที่จะถักแล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราจะดีไซน์ออกมาแบบไหน ของต้นแบบจะใช้แค่สองอันนะคะ อันหนึ่งจะติดด้านหน้า อีกอันหนึ่งจะไปแต่งตรงด้านหลังของตัวเสื้อ Irish Crochet ที่ถักนี้นะคะ เวลาประกอบดอก จะประกอบให้ดูทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่เวลาเราถัก เราจะถักด้านหน้าก่อน ค่อยๆสะสมโมทีฟแล้วก็ค่อยๆลงไปที่แบบ วิธีการสร้างแบบอุปกรณ์ใช้อะไรบ้างก็จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ คุณสามารถตามไปได้ที่อัลบั้ม และที่เว็บไซต์ค่ะ ข้อมูลจะบอกไว้ทั้งหมด ในคลิปนี้จะเป็นสาธิตวิธีการถัก โมทีฟ ตัวกลมค่ะ เราถักวนมาจนมาถึงมุม งานมันจะขยายออกนะคะ จะแผ่ออกไม่งอขึ้น อย่าลืมถักลงไปด้านบนของ double crochet ตัวรองสุดท้าย สี่ตัวเหมือนกันค่ะ ช่องสุดท้าย double crochet สามตัว ต่อไปตัว T หรือ half double นะคะ หนึ่งตัว ซิงเกิล หนึ่งตัว แล้วแทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึง ผ่านออกมา วิธีถักแถวที่สี่นะคะ เราถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้วเราหมุนกลับ โซ่จะเป็นโซ่ห้านะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า พอโซ่ห้าเสร็จแล้วเรานับตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ลงตรงตัวที่สี่ ถัก single crochet ข้างบนเป็นโซ่ห้า ข้ามสาม หนึ่ง สอง สาม ลงตรงตัวที่สี่ half double crochet โซ่ห้า ตัวต่อไปเป็น double crochet ข้ามสาม ข้ามสามนะคะ ลงตรงตัวที่สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม ไม่มีอะไรกำหนดตายตัวนะคะ เราสามารถปรับขนาดได้ เล็กหรือใหญ่แล้วแต่เราค่ะ ถ้าไหมเล็กกว่านี้ ดอกทรงกลมตัวนี้ก็จะเล็กลง อีกสองช่องนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า half double crochet ค่ะ ขึ้นมาสามแล้วรวบ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนะคะ มันจะข้ามมาถึงตรงจุดเริ่มต้น เราจะดึง สี่ ดึง ผ่าน แถวต่อไปนะ เราขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็หมุนกลับ พอเราหมุนกลับมาในช่องโซ่ เราจะเริ่มโดยการที่ถักซิงเกิลก่อน พอซิงเกิลเสร็จแล้วเราถัก half double crochet ต่อด้วย double crochet หนึ่ง สอง สาม จบชุดนี้นะคะ แล้วก็ซิงเกิล ลายมันจะเป็นโค้งๆ เริ่มช่องที่สอง ตรงหลักไม่ถักนะคะ ข้ามมาเลย single half double double crochet สามตัว หนึ่ง สอง สาม ต่อไป half double จบด้วยซิงเกิล ถักแบบนี้ทุกช่องค่ะ เหมือนกัน ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สาม ตัวที่สี่ ห้า ทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ ตัวที่หก แล้วก็ตัวที่เจ็ด ตัวที่หนึ่งกับตัวที่เจ็ดถักเหมือนกัน ตัวที่สองกับตัวที่หกถักเหมือนกัน เริ่มโดยการที่ถักตัว X ก่อน X หรือ Single ต่อไปตัว T T คือ Half Double Crochet ต่อไปตัว F สามตัวหรือ Single ตัว F สามตัวนะคะ Double Crochet Half Double Single ถักวนมาจนมาถึงตัวสุดท้าย เราจะเริ่มโดยการที่ถัก Single ต่อไป Half Double Double Crochet สามตัว Half Double Crochet แล้วก็ Single เราจะถักวนมาด้านซ้าย ด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน แทงแล้วดึงผ่าน ตอนที่แทงนะคะ มันจะมี โซ่มันจะขึ้นมาแบบนี้ เราแทงตัวหลัง แทงเฉพาะตัวที่อยู่ด้านหลัง ดึงห่วงขึ้นมา มันจะเป็นลูกโซ่ แทงด้านหลังดึงผ่าน เนี่ยโซ่มันจะมีอยู่สองเส้น เก็บวนรอบเลยค่ะ มันจะเพิ่มความหนาของขอบ แล้วเวลาเราถัก ตัวตารางหกเหลี่ยมนะคะ เวลามันเกี่ยวมันจะเกี่ยวได้ง่าย แทงโซ่ด้านในนะ แล้วดึงผ่าน แทงดึงผ่านแบบนี้วนรอบเลยนะคะ งานจะไปจบเอาตรงจุดเริ่มต้น ระวังอย่าให้เส้นมันแตก งานโมทีฟจะเป็นงานโชว์แรงมือนะคะ ต้นแบบจะใช้ สองอัน อันนึงติดข้างหน้า อันนึงติดข้างหลัง เพื่อให้เป็นตัวฐานสำหรับการจะแตกออกมาเป็น ดอกไม้ ลายจะเป็นแบบนี้ เราจะดึง ซี วนรอบนะคะ ด้านที่เราเห็นตรงนี้เป็นด้านโชว์งาน เวลาเราวางไปบนแม่แบบนะ เราจะกลับด้าน การถัก Irish Crochet นะคะ มันจะเป็นการถักงานที่อยู่ด้านในคือด้านผิด แต่พอถักเสร็จแล้วประกอบเป็นตัวเสื้อแล้ว มันจะกลับด้านออกมากลายเป็นด้านถูก เพราะฉะนั้นดอกที่เราเห็นตรงนี้ เราจะคว่ำหน้าลงนะคะ มุมตรงไหนก็ได้นะ แล้วแต่เรา พอถักเสร็จแล้วเก็บเศษเลย ใช้เข็มปักคอสติชนะคะ ซ่อนปลายไหม แทงไปข้างหน้าแล้วก็ย้อน มันจะเป็นการล็อกไหมไปในตัว ด้านนี้เป็นด้านผิด ด้านนี้เป็นด้านถูก เวลาเราประกอบเข้าไปที่แม่แบบนะคะ จากด้านนี้นะ ด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน เราจะคว่ำหน้าลง พอคว่ำหน้าลงเสร็จแล้วเราจะยึด ยึดด้วยหมุดนะคะ เวลายึดตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เรายึดห่างๆไว้ก่อน เวลาเราจะลงตะข่าย เราค่อยมาใส่ตัวที่เป็น เข็มหมุดยึดแบบอีกรอบหนึ่ง เราจะมาถักตัวนี้ค่ะ ตัวงอ ตัวงอตรงนี้ ใช้สองอันก็ได้หรือสามอันก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวโซ่ สำหรับคลิปนี้สาธิตวิธีการถักตัวอ้วนตัวนี้ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ